มาเมนูโปรดของผมแห่งเมนูเลยนะเมนูนี่มันจะเป็นยาไปบ่ได้มันก็คือเมนูข้าวกั้นจิ้นก็ว่าข้าวอย่างข้าวเงี้ยวอีเนาะมันก็คือการเอาข้าวหุงข้าวเจ้านะไปสูนกับเลียดเนาะเลียดแล้วก็หมูบดให้สักหน่อยไปถ้าคนใดอยากหู้อยากหันอยากแปลงนี่นะผมจะป้าเนี่ยไปแปลงให้กำเนาะแรงนี่ที่แต่มันก็บ่ได้ยะยากยะหยังล่ำเลียนนะแต่ก่อนอื่นเลยนะเฮาก็ไปเสาะหาข้าวหุงข้าวเจ้ามาให้กำก่อนแล้วก็เอาข้าวนั่นน่ะมาปรุงรสก็จะใส่ผงปรุงรสชูรสน้ำตาลซีอิ๊วขาวน้ำมันหอยแล้วก็หมูสับหมูบดตามใจชอบได้เลยสุดท้ายนี่แต่จะขาดบ่ได้ก็คือเลียดครับนะเลียดสดนะเลียดหมูสดนะครับนะแล้วก็กำนั่นก็กวนสูนกันโซะสูนกันให้มันเข้ากันดีๆมาหกกนลาบโซะลาบนี่ก็นะกึดไปจะนั่นก็ได้เนาะแดงๆไว้ <laughs> กันว่าโซะว่าสูนอย่างเสร็จเรียบร้อยกับนี่เขาก็จะมาห่อครับนะห่อในใบตองนี่นะถ้าคนใดบ่มีใบตองมันก็ก็ใจนั่นก็ได้นะใจฟอยก็ได้ครับนะการห่อกันอย่างนี้แต่แล้วแต่มักแล้วแต่ชอบมันจะเอารูปทรงจะได้ก็ได้ทรงกลมทรงสี่เหลี่ยมทรงหูปไก่หูปแมวอย่างได้หมดเนาะ <laughs> แล้วแต่มักแล้วแต่ชอบเลยกันว่าห่อว่าอย่างเสร็จเรียบร้อยนะกับนี่เขาจะไปนึ่งเนาะนี่นี่ผมใจนี่เลยนี่ให้ซึ่งนึ่งเข้านี่นึ่งสักประมาณครึ่งชั่วโมงก็ได้ได้กินละหรือถ้าคนใดว่าเกิดว่าเออว่าผ่านว่าเลียดว่าจีนว่ามันสุกอีมันก็เกิดปุ่นนะครับเนาะสี่สิบนาทีเป็นชั่วโมงก็ได้แล้วแต่เลยกำนั่นนะ <laughs> เนี่ยหน้าตาของข้าวกั้นจิ้นข้าวเงี้ยวนี่นะนี่นี่ก้อนกินก้อนหยังก็เอาเนี่ยนี่หอมเตี้ยมหอมเจียวนี่ราดไปเลยฮดไปเลยแล้วก็จะไปลืมนี่นี่ทีเด็ดมันพริกแห้งทอดนี่กินกับนี่ยังคือนะลืมบอกไปครับถ้าคนใดบ่มักข้าวกั้นจิ้นแบบเนี้ยแบบเข้มข้นแบบดำๆเจนี่ก็ใส่เลียดน้อยเอาครับนะนี่แต่ผมมักเข้มข้นเจ้มจนดิ <laughs> มันล้ำย่นเลียดเนี่ยนี่จูนมาให้สักจ้อนหอมใหญ่ย้องหน้าให้หน่อยปัดโอ้โหตัวมันตึงอย่างคืออย่างเน็ตแล้วเมนูนี่นะ